สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาเจอกับยายตุ๋ยอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายตุ๋ยอยู่นอกสถานที่จ้าพี่น้อง <laughs> นั่งอยู่ในสวนนั่งอยู่ใน park พอดีย่างมาซื้อของให้พ่อใหญ่จ้าก็เลยเห็นบรรยากาศดีๆก็เลยมานั่งถ่ายวิวให้พี่น้องเบิ่ง ก็ตอนนี้คนเขาก็ย่างไปย่างมาจ้าพี่น้องเสียงก็ดังๆเลยจ้า คนก็ย่างเขาย่างอยู่เนี่ยมันก็เป็น ทางที่เขาสิย่างไปหาซื้อของจ้าพี่น้อง ยายตุ๋ยสิหันกล้องให้เบิ่งได้จ้ะ ทางที่เป็นรถสีส้มรถเมล์สีส้มน่ะก็เป็นอีกที่ไปเที่ยวเป็นห้างสรรพสินค้าอีกทางหนึ่งได้จ้ะ บัดนี้เข้าไปทางนี้สิไปในเมืองจ้ะ ทางนี้สิเข้าไปทางในเมืองนี่ พอดีพ่อใหญ่แล้วมีหมู่ที่ขายสแตมป์อยู่นำกันจ้ะพี่น้องเพิ่นก็มาเยี่ยมเนาะยายตุ๋ยก็เลยบอกเพิ่นว่าฉันฝากแบรนด์จักชั่วโมง2ชั่วโมงเลยเด้อฉันออกไปหาซื้อของก่อนได้ว่าไปโลดว่าซั่นว่า บัดนี้ยายตุ๋ยคุยกับเพิ่นก่อนที่ยายตุ๋ยสิมานี่ จนว่าอายพี่น้องเกิดความรู้สึกอาย อายอีหยังว่าติอายเพราะว่าเขาเว้าถึงเรื่องคนไทยพี่น้องเว้าถึงเรื่องผู้หญิงไทยว่าซั่นว่า อันเพิ่นพ่อใหญ่นี่เราอายุนี่ก็สิประมาณ60กว่าปีจ้ะพี่น้องตอนนั้นเราไปเมืองไทย แล้วว่าเราไปแล้วเราไปเจอผู้หญิงอยู่ในร้านนวดว่าซั่นว่าเป็นนวดแผนโบราณนี่จ้ะพี่น้อง ก็ฮักเขาบัดนี้ไปขอเขาแต่งงานเขาก็บอกว่าบ่ทันอยากแต่งเพราะว่าเขามีลูกที่ต้องดูแลอยู่ว่าซั่นว่า ก็บ่เป็นหยังก็ท่าเขาพี่น้องกับพ่อใหญ่นี่เราว่าเราก็ท่าเขาเราฮักเขาเนาะบัดนี้ไปยามใดไปปีใดก็ไปหาเขาก็ไปเสียเงินไปส่งเสียเขาพี่น้องไปเช่าฮอดไปเช่าอันอพาร์ตเมนต์ที่เขาอยู่ ไปเช่าอพาร์ตเมนต์ให้เขาเสียเงินให้เขาส่งเงินให้เขาใช้ทุกปีทุกปีล่ะ เราว่าคบกันอยู่จนว่าบ่แม่นเราว่า5ปีพี่น้องคบกัน5ปี บัดนี้ก็ตั้งใจว่าสิแต่งงานกับเขาอีหลีว่าซั่นเราว่า ไปยามใดก็ไปอยู่อพาร์ตเมนต์นำเขานั่นล่ะ แต่ว่าเจ้าของก็เป็นผู้เสียเงินให้เขาเด้ บัดนี้ความมันแตก แตกย้อนหยังวะติ เพราะว่ามีหมู่หญิงคนนั้นล่ะ เขาโทรมาบอกเราว่าซั่นแล้วว่า โทรมาบอกเราบอกว่าเธอเศร้า คิดซะ ล้มเลิกความตั้งใจซะว่าสิแต่งงานกับเขาว่าซั่นว่า เราก็เลยว่าเป็นหยังคือบอกจังซี่ฉันฮักเขาเราก็บอก เธอฮักจั่งใดเขาก็บ่แต่งงานกับเธอดอกเพราะว่าเขามีคนดูแลเขาอยู่แล้วว่าซั่นว่า เพียงแต่เขาบ่บอกเธอซื่อๆผู้ชายคนนั้นเขาก็ดูแลส่งเสียเงินให้เขาใช้อยู่คือกันว่าซั่นว่าเราบอกว่าเราเสียใจหลายเราสิแต่งงานกับเขากับผู้หญิงคนนี้เป็นหยังเขาคือมาหลอกฉันว่าซั่นว่าจนว่าเราย้าน เราคิดว่าคันถ้าสมมุติว่าเรายังคิดว่าเราสิหาผู้หญิงไทยอีกต่อไป ลาวก็ย้านว่าเขาสิมาหลอกลาวจั่งซี้อีก ว่าซั่นว่า บัดนี้เพิ่นก็มา <coughs> บอกพ่อใหญ่ไบรอันนั่นล่ะ เพิ่นบอกว่า เธอยังดีนะ เธอได้คนที่จริงใจกับเธอ ว่าซั่นว่า ยายตุ๋ยก็บอกเพิ่นเนาะ บอกว่าก็บ่ทุกคนดอก ยายตุ๋ยก็บอกเนาะพี่น้อง บอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคนบางคน เธออาจสิไปเจอคนที่แบบว่าเขามีคนอื่นดูแลแล้ว เขาก็เลยคิดว่า เขาบ่สามารถที่สิแต่งงานกับเธอได้ เพียงแต่เขายังบ่ทันกล้าบอกเธอซื่อๆ ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ ลาวก็เลยบอกว่าบ่กล้าบอกจั่งใด คบกันมาตั้ง 5 ปี ฉันส่งเสียเงินให้เขา เสียเงินค่าอพาร์ตเมนต์ให้เขาทุกปีทุกปี เพราะว่าฉันไปหาเขาทุกปี ไปยามใดฉันก็ไปอยู่อพาร์ตเมนต์กับเขานี่ล่ะ ว่าซั่นว่า ยายตุ๋ยก็เลยบอกว่ามันก็บ่ได้ทุกคนเสมอไปดอก ก็คนที่เขาจริงใจก็มีอยู่เยอะแยะไป เธอก็อาจสิแบบว่าดวงบ่ดีไปเจอคนที่เขามีคนดูแลแล้ว ยายตุ๋ยก็เลยบอกลาวจั่งซี้เนาะ บัดนี้เขาก็มาเว้าให้ฟังจั่งซี้ มันเป็นตาอยากอายเขาเด้พี่น้อง เป็นตาอยากอาย อยากอาย เขาเจ้ามาเว้าให้ยายตุ๋ยฟังจั่งซี้แหม พี่น้องฮู้บ่ว่ามันมีหลายแบบหลายอย่างเด้พี่น้อง ตอนนั้นที่ยายตุ๋ยเฮ็ดงานอยู่โรงแรม ยายตุ๋ยมีเรื่องหนึ่งสิเว้าให้ฟังอีกบัดนี้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกเนาะ แปลกอีหลีว่ามันคาดบ่ถึงว่ามันยังมีเรื่องแบบนี้อยู่ในสังคมไทยเนาะพี่น้อง ก็คือยายตุ๋ยแต่กี้ยายตุ๋ยเฮ็ดงานอยู่ในโรงแรมพี่น้อง บัดนี้ยายตุ๋ยก็เห็นครอบครัวหนึ่ง เพิ่นมาเช่าห้อง ห้องใหญ่เลยล่ะ บัดนี้เขาเจ้าก็มีญาติพี่น้องมาเยี่ยม ญาติพี่น้องมาเยี่ยมหลายคนเนาะ บัดนี้มีช่วงหนึ่งที่ยายตุ๋ยเลิกงานแล้ว ก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างทางพี่น้อง แล้วบัดนี้ผู้หญิงคนนี้เพิ่นก็เลยพาลูกไป ยายตุ๋ยก็จำเพิ่นได้ เพิ่นก็จำยายตุ๋ยได้ เพิ่นได้บอกยายตุ๋ยฟังว่า เพิ่นสิไปเมืองนอกว่าซั่นว่า ยายตุ๋ยก็เลยว่า โอ้ คือดีแท้ สิไปประเทศใด ยายตุ๋ยก็ถามเนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิไปประเทศฝรั่งเศสว่าซั่นพี่น้อง สิไปฝรั่งเศส บัดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นมีลูกแล้ว มีลูกมีผัวแล้ว แต่ว่าผัวเพิ่นน่ะยินยอมให้เพิ่นน่ะแต่งงานกับฝรั่งว่าซั่นว่า เพื่อที่สิเอาเงินนี่มาเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวว่าซั่น โอ้ แบบนี้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ยายตุ๋ยก็เลยว่า เอ้า สามีของพี่โอเคอยู่ติ ก็เลยถามเพิ่น เพิ่นเลยบอกว่า เพิ่นก็โอเคอยู่ เพราะว่าตั้งแต่ส่งเสียให้เพิ่นว่าซั่น บัดนี้ลาวก็เลยบอกว่า ลาวก็ขอเงินจากฝรั่ง ขอเงินจากฝรั่งนี่ก็ขอให้ครอบครัว ขอให้ลูก ให้ผัวใช้นำ ก็ส่งเสียเงินให้ใช้ ให้ลูกใช้ แล้วก็อยู่นำกันล่ะ ผัวก็อยู่ ผัวเก่าก็อยู่นำกัน สามีเก่าน่ะ เวลาฝรั่งส่งเงินมาก็ได้ใช้อยู่นำกันนั่นล่ะ บัดนี้ลาวก็บอกว่าลาวก็มาพักอยู่โรงแรม เพราะว่าสิมาเฮ็ดวีซ่าว่าซั่นว่า ได้วีซ่าแล้วก็สิไปประเทศฝรั่งเศส สิมาหาฝรั่ง สิมาแต่งงานกับเขาว่าซั่นว่า มีหลายแบบหลายอย่างเนาะ ยายตุ๋ยก็มานั่งคุยอยู่กลางสนามนี่จ้าพี่น้อง คนก็ย่างไปย่างมาอยู่ เดี๋ยวสิกลับไปหาพ่อใหญ่ก่อนจ้า ก็ฝากเพิ่นไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมง เดี๋ยวเพิ่นก็สิกลับบ้าน ยายตุ๋ยก็สิย่างไปขึ้นรถ มีรถเมล์นี่ ป้ายรถเมล์อยู่ข้างๆ ยายตุ๋ยนี่ล่ะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่มานั่งรับฟังยายตุ๋ยเว้ามื้อนี้ ก็สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เนาะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตุ๋ยนำแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่มาเป็นกำลังใจให้ยายตุ๋ย สำหรับมื้อนี้ก็ให้พี่น้องป้องปายทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าเด้อ มั่งมีเงินทอง บ่เจ็บบ่จนจ้า มาเจอกันคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า